สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีเช้าวันศุกร์นะคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันศุกร์ที่แปดนะคะธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะแอดไม่มีเวลาทำแนวทางหุ้นนะคะวันนี้เป็นยุ่งๆ สองสาม วันแล้วนะคะ ไม่มีสมาธิด้วย <laughs> อ่ะแอดวันนี้แอดจุดธูปให้นะคะ ทุกคนลองเอาไปเล่นทุกแนวทางทุกหวยทุกหุ้นดูนะคะ ลองลองจับวินดูนะ จับตัวเลขที่แอดให้ไปในเลขธูปนะคะทุกคน อ่าตัวแรกนะคะ ตัวแรกจะเป็นเลขเก้าเหมือนเดิมค่ะ แอดจะตีเก้าเท่ากับหกนะคะเก้าจะเป็นหกอ่าทุกคนลองจับวิน ส่วนตัวที่สองก็จะเป็นห้านะคะห้ามาแล้ว ตัวที่สองเป็นห้านะคะ แอดจะตีห้าเท่ากับสองนะคะ แอดจะตีห้าเป็นสอง แล้วก็เรามาดูตัวสุดท้ายนะคะ ตัวสุดท้ายทุกคนลองจับวินดูเด้อแอดให้แอดแปลงให้ แล้วแต่คนชอบเนาะอืมตัวสุดท้ายจะเป็นศูนย์นะคะ น่าจะเป็นศูนย์เนาะตัวสุดท้ายจะเป็นศูนย์แอดก็จะตีอ่าศูนย์เป็นสี่นะคะทุกคนแอดจะตีศูนย์เป็นสี่อ่าก็จะได้นะคะก็จะได้ห้าเก้าห้าศูนย์เก้าห้าศูนย์นะคะเก้าเป็นหกห้าเป็นสองศูนย์เป็นสี่นะคะ ทุกคนก็ลองจับวินดูได้เลยนะคะทุกคนอ่าก็จะประมาณนี้นะส่วนใครนะคะมีเพื่อนๆอยากบูชาเลขบูชาธูปของแอดนะคะ ลองแอดไลน์ไปนะคะทุกคนแอดไลน์เดี๋ยวแอดจะลงลงให้ใต้คลิปนี้นะคะไลน์ของแอดนะถ้าใครอยากบูชาธูปนะคะโอเคค่ะ โชคดีกันทุกคนนะคะ ร่ำร่ำรวยๆทุกคนจ้า